ล่าสุดเนี่ยถ้าไปถามทางฝั่งของแหล่งข่าวระดับสูงในพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลนะคะตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีเสียงยืนยันออกมาตรงกันละว่าครม.ใหม่ของคุณอุ๊งอิ๊งหรือว่าครม.อุ๊งอิ๊งหนึ่งเนี่ยนะคะจะมีบางตำแหน่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะโดยเฉพาะโควต้าของพรรคเพื่อไทยในสายของนายกเศรษฐาหรือบุคคลที่นายกเศรษฐาเนี่ยเลือกเข้ามาเป็นรัฐมนตรีน่าจะต้องหลุดเก้าอี้หลายคนนะยกตัวอย่างอย่างเช่นรัฐมนตรีเผาค่ะคุณจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งทำงือเอ่อทำงานใกล้ชิดเป็นมือเป็นไม้ให้กับนายกเศรษฐานะคะแต่ไม่ว่าจะมีการขยับรัฐมนตรีเผาหรือไม่ก็จะต้องมีการเติมรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเพิ่มเข้าไปหนึ่งคนเพื่อดูแลงานด้านกฎหมายนะคะนั่นก็คืออาจารย์ชูศักดิ์สิรินินซึ่งเป็นมือกฎหมายคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยอาจจะเข้าไปแทนในโควต้าของคุณพิชิตชื่นบานที่ลาออกไปก่อนหน้านี้ส่วนอีกเก้าอี้หนึ่งน่าจะถอยจากตำแหน่งนี้นะคะนั่นก็คือเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะซึ่งปัจจุบันมีคุณพิชัยชุนหวชิระนั่งอยู่นะคะมีข่าวว่าเจ้าตัวน่าจะถอยออกจากตำแหน่งนี้แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรเกี่ยวข้องกับปัญหาการขับเคลื่อนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตหรือไม่นะคะสำหรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรองนายกเศรษฐกิจก็มีข่าวว่าแกนนำของพรรคเพื่อไทยพยายามไปทาบทามนักธุรกิจและก็นักการธนาคารชื่อดังหลายคนให้เข้ามารับตำแหน่งนี้แต่ว่าปัจจุบันยังไม่บรรลุข้อตกลงนะคะด้วยเหตุนี้เองค่ะในรายชื่อโผแรกจึงมีข่าวว่าอาจจะมีการดันคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการนะคะแต่ว่าถ้าหากเลือกสูตรนี้ก็ต้องมีรองนายกคุมเศรษฐกิจอีกหนึ่งคนอยู่ดีค่ะซึ่งการปรับสลับตำแหน่งกันแบบนี้ในส่วนของโควต้ารัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเท่ากับว่ายังเหลืออีกหนึ่งเก้าอี้นะคะก็มีข่าวว่าคุณหมอชลน่านศรีแก้วอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขอาจจะได้ comeback นะ
อืม
อาจจะได้กลับมาหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยหลุดเก้าอี้ไปจากการปรับครม.รอบที่แล้วนะคะเพราะว่าตอนที่หลุดไปรอบที่แล้วเนี่ยนะการปรับคุณหมอชลน่านออกก็สร้างแรงกระเพื่อมให้กับสสในพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างมากนะคะหลายคนมองว่าเหมือนเป็นการแบบเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลเนื่องจากคุณหมอชลน่านเสียสละให้กับพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่ตอนจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วค่ะ
อืม ทีนี้พรรคร่วมรัฐบาลกันบ้างนะครับพรรคที่จะต้องมีการปรับแน่ๆก็คือรวมไทยสร้างชาตินะครับเพราะว่าเขามีโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่างอยู่หนึ่งตำแหน่งนะครับมีรายงานข่าวว่ารวมไทยสร้างชาติจะส่งชื่อของคุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรี ก็เลยวิเคราะห์กันว่าน่าจะออกมาเป็นสองสูตรนะครับก็คือหนึ่งเข้าไปนั่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งก็อาจจะเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขหรืออาจจะเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการเลยก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งถ้าไปอย่างนั้นเนี่ยจะไปแทนคุณพิมพัทราวิชัยกุลนะครับแล้วเติมรัฐมนตรีช่วยเข้าไปอีกหนึ่งคน ถ้าจะเติมแบบนี้เนี่ยก็จะมีชื่อของคุณธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรคคนสนิทลุงตู่ก็ติดโผมาด้วยแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าจะถึงคิวรับตำแหน่งรอบนี้หรือไม่ แล้วล่าสุดครับมีความเคลื่อนไหวอย่างเมื่อวานนี้ครับมีภาพของคุณธนกรไปพบกับลุงตู่นะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีในงานศพมารดาปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีด้วย ทีนี้การพิจารณาโควต้ารัฐมนตรีของรวมไทยสร้างชาตินะครับเห็นว่ามีการประชุมกรรมการบริหารพรรคกันไปแล้วนะครับเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
ซึ่งมีข่าวออกมาสองกระแสก็คือคุณขิงเนี่ยจะเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมอันนี้ค่อนข้างแน่นอน
ค่ะ
กับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยที่ว่างอีกหนึ่งตำแหน่ง ยังตกลงกันไม่เรียบร้อย โดยจะมีการเสนอให้คุณพิมพัทราเนี่ยขยับจากว่าการอุตสาหกรรมไปเป็นรัฐมนตรีช่วย
อืม
ซึ่งมันเหมือนลดตำแหน่งไหมใช่ไหมใช่ไหมว่าการแล้วไปลงช่วยอ่ะ
อืมใช่ จากว่าการอา ใช่
ก็เลยทำให้กรรมการบริหารพรรคบางปีเขาไม่เห็นด้วยอะครับเพราะมองว่าทางคุณพิมพัทราเนี่ยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีมาแล้วหนึ่งปี ถ้าจะสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยควรจะเป็นวิธีการแบบโรเตทดีกว่าให้คนอื่นมาทำหน้าที่แทนบ้าง
อืม อา